มาตัดยอดพริกพี่น้อง มื้อนี้เราสิได้ปลูก ได้ฤกษ์ได้ยามแล้ว ยอดพริกของเฮานี่ต้องตัดออกเลยพี่น้องเพราะว่า เพิ่นแตกดอกแล้วพี่น้องนี่เพิ่นแตกดอกแล้วเฮาต้องตัด ตัดเพื่อสิให้เพิ่นนั่นแตกแตกยอดใหม่ พอเวลาเฮาลงดินเฮามันก็จะได้ลงดินง่ายแล้วก็เพิ่นจะแตกยอดใหม่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นสิบ่ได้หลัง ตอนนี้ต้นคันบ่ตัดนี่ต้นต้นเพิ่นสิหลัง เพิ่นสิบ่ค่อยแตกปานใด เฮาก็จำเป็นต้องตัดใหม่พี่น้อง เบี้ยพริกก็บ่ค่อยสม่ำเสมอกันดอกพี่น้องบ่ค่อยงาม ก็สิประมาณนี้ ม้วนตัดแล้วก็สิประมาณนี้ เบี้ยพริกปีนี้บ่สวยเลย เดี๋ยวตอนนี้ตอนที่อั่นเอาอั่นปลูก สิเอาอั่นสิลงขั้นตอนให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่า ใส่เฮาใส่หยังแหน่สวนของเฮานี่ใส่หยังแหน่ ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยอันใด วิธีการปลูกเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ปีที่แล้วนี่พี่น้องเฮาหลายคนเพิ่นถามว่าอั่นเพิ่นอยากเบิ่งวิธียกร่องมัน ยกร่องจั่งใดยกร่องให้มันงาม แต่ว่าอั่น ปีนี้บ่ได้เอาอั่นรถคันเก่ามายกเด้อพี่น้องเด้อ ก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่ง เอาคันใหม่มายกจ้ะ คันเก่าเพิ่นบ่ว่าง ก็สิประมาณนี้จ้ะตัดไปเรื่อยๆตัดไปเรื่อยๆเฮาก็จั่งสิขนไปลงแปลงเนาะพี่น้องเนาะ เฮาเฮ็ดแปลงเฮ็ดหยังไว้เรียบร้อยแล้ว